รายงานผลการพัฒนาตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายนิกร กาญจนสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นายนิกร กาญจนสิทธิ์ ได้แสดงเจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน โดยมีประเด็นท้าทายดังนี้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย จากประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาในสังกัดของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติงานที่คาดหวังของวิทยาฐานะ คือการคิดค้น ปรับเปลี่ยน พัฒนาการบริหารจัดการสอนการศึกษา ของสถานศึกษา และคุณภาพของการศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาที่ดีมากขึ้น ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษา และหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning แบบผ่านประสบการณ์แก่ผู้เรียน หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษา และหน่วยงานทางการศึกษา ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นยุคปัจจุบันของข้อมูลข่าวสาร และการเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศ ทำให้การสื่อสารไร้พรมแดน สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งส่งผลกระทบจากยุคเทคโนโลยีนี้ ส่งผลให้ผู้เรียนจำเป็นจะต้องมีทักษะความสามารถในการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้แสวงหาการสืบค้นข้อมูล หรือการศึกษาองค์ความรู้ต่างๆได้ด้วยตนเอง การสอนของครูโดยวิธีแบบเดิม โดยการพูดบอกเล่าหน้าชั้นเรียน ไม่สามารถที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในชั้นเรียนไปปฏิบัติได้ดี สถานศึกษาจึงจำเป็นจะต้องมีการปรับตัว และปรับกระบวนทัศน์ของบุคลากรในการนำเทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์ แอปพลิเคชันทางการศึกษาเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพังงา ในฐานะหน่วยงานทางการศึกษาที่ทำหน้าที่กำกับดูแล ส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา และพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของสถานศึกษาในสังกัด ให้บุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ และการนำแผนจัดการเรียนรู้นั้นไปสู่กระบวนการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน และมุ่งเน้นเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติหรือลงมือทำ ความรู้ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนจะเป็นความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ จากกระบวนการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนมีโอกาสลงมือกระทำ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้โดยการอ่าน การเขียน การโต้ตอบ และการวิเคราะห์ปัญหา การเรียนรู้ที่เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ส่งผลทำให้ผู้เรียนสามารถรักษาผลการเรียนรู้ให้คงอยู่ได้มาก และนานกว่ากระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเป็นฝ่ายรับความรู้ ทำให้ผู้เรียนเกิดแรงใจในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต สอง วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล หนึ่ง การศึกษาสำรวจสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการการจัดการเรียนรู้ สอง การวางแผนการดำเนินการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา สาม การพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา โดยมอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมการอบรม เพื่อให้มีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะ สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สี่ การนิเทศติดตามผลกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยการลงพื้นที่นิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ของสถานศึกษาทั้ง แปด แห่งในสังกัดอย่างต่อเนื่อง ห้า การสรุปผลและการรายงานผลกระบวนการจัดการเรียนรู้ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ร้อยละแปดสิบของบุคลากรทางการศึกษาที่เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะและการปฏิบัติหลังฝึกอบรมที่สูงกว่าก่อนฝึกอบรม ร้อยละแปดสิบของบุคลากรทางการศึกษาที่เข้ารับการอบรม สามารถจัดทำแผนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และสามารถนำไปใช้ให้เหมาะสมกับสภาพการจัดการเรียนรู้ได้ เชิงคุณภาพ การพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลต่อการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาการมากขึ้น ระดับผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ เอ็น เน็ต ของสถานศึกษา และจำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง